มี2ร้านก็คือร้านขายยากับร้านตัดแว่นครับ
ขายยาแบบใน
แผนปัจจุบันนะครับ
ขายยา ฟาร์มาซีแผนปัจจุบันค่ะ
สาธุดีละ
รวยเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะพาลูกชายมากราบพระอาจารย์
รวยเมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่จะรวย
ลูกคนนี้ลูกคน
ลูกชายอยู่มาเลเซีย
มาเลเซียค่ะเป็นสัญชาติมาเล
แต่ว่าเขาเป็นถึงสิงคโปร์
เขา ไม่ใช่ไปทำงานที่สิงคโปร์แต่จริงๆแล้วเป็นคนมาเล
เป็นคนมาเลเหรอ
ว่าจะซื้อหมึกมาลืมกันแต่ต้องซื้อหมึกมาใหม่
แล้วพี่สาวมีองค์หรือเปล่า มีองค์อะไร
เขาไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่บ้านค่ะ
พระแม่กวนอิม
เคยลงหรือเปล่า
ไม่เคย ไม่เคย
แม่กวนอิมเคยลงหรือเปล่า
ไม่เคย
ไม่เคย
ตอนยังอยู่นั่นก็กวนอิมเรื่องจริงสติความหมายไม่ออก
แค่แต่ไหว้เฉย
ไหว้เฉย
น้ำตาไหล
แค่ปิติครับ
สาธุสาธุ
สี่ค่ะที่บ้านเลย
สี่ครับ
บ้านมาเลบ้านหาดใหญ่ของห้ากับบ้านอาจารย์ห้า มีบ้านมาเล บ้านเมืองไทยบ้านหาดใหญ่ สาธุมาได้ไหม
เอาบ่
ไอตัวปั๊มอันอย่าง
เรียบร้อยเอาป่ะ
อุ้ยเดี๋ยวไปเอา
เรียบร้อย ฮะ
ทหารเอกขอด้วยครับ4 ใบ
ที่ว่า
ผมหลวงพ่อให้มาไม่รู้ใครไปไหนมา
อ๋อรูปถ่าย ขอยาหอมครับแล้วก็ขอรูปถ่ายหลวงพ่อ2รูปให้พี่เขยกับพี่สาวครับ
รูปเล็กใช่ป่ะ
ใส่กระเป๋าตังค์ นี่ชีดาก็ นี่ชีดาก็
อ๋อนี่ยาหอมใช่ป่ะ
ยาหอมไหมครับ
ยาหอม
ยาหอมมาก
แบ่งกัน
เอาไปเลย เอาอะไรลูก
ขอยาหอมครับ
ขอยาหอมให้พี่สาวครับ
เขาเป็นอะไร
เขา เหมือนกับลมท้องเหมือนกับบางครั้งกินข้าว
เป็นลมในท้องครับ
ลมในทำงาน
ไว้กิน เดี๋ยวไว้กิน
แม่เป็นกรดไหลย้อนค่ะ
แม่เธอเป็นกรดไหลย้อนเหรอ
กรดไหลย้อนที่หาดใหญ่
อยู่ที่ไหน
ที่หาดใหญ่ค่ะบ้านหาดใหญ่
หาดใหญ่
เรียบร้อยสาธุ พรุ่งนี้มาเจอกันที่ทำงาน
ทำงาน
สาธุ โอเคสาธุโมทนาด้วย
สาธุครับ
มันปวดหัวไม่ค่อยสบ
รู้สึกไม่ค่อยดีลูก อึนๆในหัว
อาปู่มาเลยปู่ ขอปู่พญาอันตนนาคราชเสด็จมาด้วยปู่มาแล้ว พุทธังมาแล้วธัมมังมาแล้วอาปู่มาให้พรก่อน เอาอาสนะมา ปู่เชิญนั่งบนอาสนะ
ปู่นั่งอาสนะครับ
ประทานพรด้วยอ้าว ใครจะมาเอาพรกับปู่อนันตนาคราชพญานาคราช มีฤทธิ์มีเดชรักษาโรครักษาภัย ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองปัดเป่าสิ่งอัปมงคลเข้ามาเร็วๆเข้ามาปู่อนันตนาคราชใหญ่โตมโหฬาร
ขอให้งานพรุ่งนี้ราบรื่นครับปู่ครับ
ตามนี้เป็น ที่สุดของพญานาคราชอ้าว
พรุ่งนี้จะพาลูกๆมาถวาย
ปู่ลูกหลานขอพรแล้วนะวะ
รำถวายปู่ครับ ขอให้เด็กๆมาทำงานได้ราบรื่นผ่านครับผม
เรียบร้อย สาธุโมทนาด้วย พรุ่งนี้ปู่มาทำงานเต็มองค์ สาธุเอาไปแล้ว วันนี้มาให้พรเซฮัลโหล
ดีขึ้นยังหัว
สาธุ อันนี้ไว้นี่เหรอ
อันนี้ให้ถวายหลวงพ่อครับ
ถวายหลวงพ่อครับ
สาธุ
ปู่ ปู่ฤาษีสมิง
พี่เคย ไหล่เจ็บนะ
เจ็บที่ไหล่ปวดที่ไหล่มี
เจ็บที่ไหล่
ปวดมานานยัง
เต้าถ่าน
很久了嘛，
เจ็บมา很久了
啊，很久了，
很久了，นานแล้วค่ะ
นานแล้วนานแล้ว
กี่ปีกี่เดือน
几年？
几年几年几个月？
整年一样啊。
整年啊，1ปีได้
ปีแล้วเหรอ
ค่ะ1ปีได้
มาใกล้ๆ
จริงจริง
เข้าจริง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสเดจังอิทามิตุติอิมังสังสามิตติมังสามิ บุญใดที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาบารมีได้สะสมมาการประพฤติได้บำเพ็ญเพียรมา ขอให้เป็นพลังยิ่งใหญ่พลังศักดิ์สิทธิ์พลังแห่งอานุภาพพลังแห่งการช่วยเหลือขอให้วิญญาณที่อยู่เกาะอยู่ที่ร่างนี้ ได้บุญได้กุศลแล้วให้หายให้เจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมานหายจากความมืดบอดหายจากความหิวกระหายหายจากความทุรนทุรายด้วยอำนาจแห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังขานุภาพ บุญกุศลใดๆแล้วก็พระพุทธเจ้าทุกพระองค์พยายามบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกองค์ธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า มหาโพธิเจ้าทุกมหาเทพเจ้าทุกได้โปรดเมตตา ขอให้คลายเส้นหายจะด่วนเทิน โอมพุทโธสลายคลายเส้นเอ็นโอมธัมโมสลายคลายเส้นโอมสังโฆ สลายคลายเส้นเอ็นพุทโธเพิกธัมโมเพิกสังโฆเพิกนะโมพุทธายะสหายเพิก จัตตารุปัตตยเดโตวิทายิจัตตารุปัตเตอโตวิทายิจัตตารุปัตเตอโตวิทายิ อาสาธุ เรายกมือขึ้นดูเด้
手拿ข้างในเก้าเก้า
โซนา99
เก้าเก้า
ปวดป่ะ
ถามว่าเจ็บไหม
ตรงมา ไม่เจ็บ
ไม่ยังปวดอยู่ปวด
ไม่ซ้อมอ่ะ ดีขึ้น เอาละ ไม่ตรงอ่ะ
这边有点
นิดหน่อยครับนิดหน่อย ข้างหน้านิดหน่อยเจ็บ เป็นไง ตรงอ่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นจากเมื่อก่อนยัง
比之前好吗？
要出力啊，还会痛啊。
哦，ถ้าออกแรงก็เจ็บ
ถ้าออกแรงก็เจ็บแต่ตอนนี้ ก็คือยังชั่วกว่า
มีวิญญาณติดตัวเปล่าวะ
有东西跟住你吗？
没有哎。
ไม่มีครับ
เขา
ต้องถามว่ามีคดี
เขาชอบไหว้องค์ไหน
哎，你拜什么神啊？喜欢拜什么神？
我拜观音啊。
哦，观音，
เจ้าแม่กวนอิมเหรอ อ้าว สาธุสาธุอ้าวเรียบร้อย
上线上线。
โอเค
没有
เจ็บไหม
โอเคโอเค
โอเคแล้วครับ ดีขึ้นครับ สาธุ
เสียเสียเสียคือสาธุ อ๋อ เขานอนไม่หลับคนนี้
นอนไม่หลับ
ภรรยานอนไม่หลับ
ยาหอมกินแล้วหลับเลยเอามานี่
กินยาหอมหลับยากลางฉาย
อันนี้เขาไหว้เจ้าแม่กวนอิม
ไหว้เจ้าแม่กวนอิมครับ
เขามีเทวดาอยู่ในตัวเปล่า
ไม่รู้มีเทวดา
ทั้งเปิดทั้งมันเปิดทั้งเครื่องเปิด ขอวิญญาณ ญาณบารมีศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพเทวดาที่อยู่ในร่างนี้ หากมีแล้วขอให้เสด็จโปรดมาด้วยเลยพุทธังเปิดธรรมังเปิดทั้งเครื่องเปิดพุทธังคายนพุทธังเปิดธรรมังเปิดทั้งเครื่องเปิดเปิดโลกเปิดจักรวาลเปิดโลกเถิด ตะกี้ให้ยาหอมไปแล้วใช่ป่ะ
要给了นะ มีแล้วครับ
กินแล้วเดี๋ยวนอนหลับตามนี้
ก่อนนอน
睡前吃。
ก่อนนอนรับประทานแล้วเช้ามาจะดี
要睡觉的时候
睡前吃而睡。
啊，要睡觉的时候才喝。
เรียบร้อย โอเคพรุ่งนี้ see you tomorrow
See you tomorrow.
See you tomorrow.
โอเค มาเช้าเช้าพรุ่งนี้นะ
มาเช้าครับ
ดีละ
หัวรุ่งเลยค่ะ
มาหัวรุ่งเลย
โมโหลุง
หัวรุ่งเลย โอเคจบ
ก็มาใส่บาตร6:30อ่ะใส่บาตรตักบาตร
ค่ะจะมาให้ตั้งแต่ตี 3แล้วเลย
อย่า
ไม่กว่าจะถึงมานี่อีก เดี๋ยวรอมาจากสิงคโปร์อีก3 คน
อ๋อครับ
เรียบร้อย
ได้ครับ